อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิลกลับมาพบกับเราอีกครั้งในบริบทที่มันแตกต่างไป ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนรังสิตเฮดมึงดูถนนดิล่าถนนรังสิตเว้ยแล้วก็กำลังจะพาบังเฮดมาเที่ยวบ้าน บ้านผมมันก็มีตลาดต้นไม้ด้วย ตลาดต้นไม้ไก่คู่บังเฮดเขาเป็นคนชอบ อยากจะใจเย็น อยากจะอะไรแบบเนี้ยมาที่นี่ได้เลยมาดูต้นไม้มีศูนย์รวมต้นไม้ไม้ใหญ่ไม้ดอกไม้ประดับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดเลยณเวลาเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะว่าเฮ้ยมันมีต้นไม้ต้นอะไรต้นกระทกรกต้นบองกระดี้นี่
นี่
เนี่ยเห็นปะอันนี้คือเข้าอาณาจักรของไก่คู่แล้วนี่มีต้นชวนชมต้นบัวต้นนี่ต้นไม้ต้นไทรนี่ต้นมันไทรอันนี้พระสวยนะ
นี่ มันต้องมีไก่คู่ไงไก่
อันนี้ นี่ไงไก่คู่เนี่ย
ทำไมต้องคู่วะคู่อ๋อมี
ก็มันอยู่สองอันนี่ไงข้างหน้ามีอเมซอนเดี๋ยวขอรองท้องด้วยเนื้อทุบสินทรก่อนรองท้องแม่งตรงตูดไก่นี่แหละเนื้อทุบสินทรเป็น best seller ของอาณาจักรสินทรสโลแกนของเขาก็คือน้ำทุกคำช้ำทุกชิ้นต้องสินทร กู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 เนี่ยฮะดูไก่อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เคลือบสีรถไฮดราซิลไฮดราซิลไฮดราซิลเนี่ยหาซื้อได้ใน Shopee นะเฮดลองขึ้นดูซิว่าก่อนเช็ดและหลังเช็ดนี่มันเป็นแบบไหนแล้วก็พอเนี่ยช่วงเนี้ยหน้าฝนน่ะน้ำแม่งกระเด็นออกเลยนะน้ำแม่งกระเด็นออกจริงเว้ยเฮดไม่ใช่แค่คราบยางมะตอยนะน้ำเข้ามาปุ๊บว้าวว้าวออกงี้เลยเว้ยหากคุณรักรถคุณจะสะบัดว่าเฮ้ยนี่มันคลีนสแควร์นี่หว่าไอ้หวังถ้าจะตัดสุนัตเนี่ยถ้าตัดหน้าร้อนเนี่ยแผลหายยากถ้าคุณอยากจะตัดสุนัตและ happy แล้วก็หายเร็วๆแผลหายเร็วๆเนี่ยไปที่อัสลามเมดิคอลคลินิกเซ็นเตอร์ได้เลยนะแจมของลูกหลานนี่ยีเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยสวยหัวนี่มันสวยมนเงางามอะไรพวกเนี้ยแล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่น100คน
มันเรืองแสงวะ
เรื่องแสงไม่ใช่ต้องไปทำต่างหาก เรื่องแสงมึงต้องไปเคลือบฟลูออไรด์ต่างหากเฮด เฮดอย่าเล่นเดี๋ยวไม่เอาแล้วก็เดือนตุลาเนี่ยลูกหลานนี่ยีอ่ะถ้าอยากจะตัดสุนัตแต่เขารับ100 คนแล้วก็มีส่วนลดด้วยเว้ยไปตัดได้เลยที่อัสลามเมดิคอลลองทักเข้าไปดูเลยอัสลามเมดิคอลคลินิกเซ็นเตอร์มึงเห็นปะ
เห็น
นั่นแหละฮะบีโตเบ้สนับสนุนให้วัยรุ่นมุสลิมไทยใส่โตเบ้ปะลุยต้นไม้ไก่คู่กันดีกว่าไล่ตั้งแต่แรกดีกว่ามีต้นอะไรในใจปะที่อยากจะเอาไปฝากเมีย
นิ้ว ไม่ได้ไงวะ
มึงอยากปีนไง ไอ้เฮ็ดมึงจะตลกอยู่วะเข้ามาก็เจอโซนนี้ก่อนเลย
อ๋อ
อันนี้เป็นโซนบอกไม้ต้นชบาแก้วชบาอะไรพวกเนี้ยเป็นต้นไม้ที่ใช้แขวน
อุ้ยแจ๋วเลยนะ
เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยนี่หญ้ามาเล แบบที่บ้านผมหญ้า
อ๋อ มีได้ไงคุณปู่ได้ไงไม่เลยนึกว่าจะมีน้อย
แต่ว่าผมไม่ได้ปลูก เนี่ยเข็มอินเดียจันกระจ่างเห็นป่ะต้นปีบดอกปีบเคยดูป่ะ
ๆเออ
ดอกปีบเคยดูป่ะนี่แล้วด้านซ้ายมึงเคยดูไงว่าดอกปีบเอาวโศกมึงดูด้วยวะ อันนี้ก็เป็นโซนแบบว่าแต่งสวนเล่นๆ happy ส่วนละพีพัฒน์นี่เป็นต้นไทรพวกเป็นบอนไซ
อ๋อเออ บอนไซเออ
บอนไซสวยๆงามๆเลยตรงนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับไม้แขวน
นี่ไม้แขวนนะ
ไม้แขวนไม้ที่แบบว่ามีสวนเล็กๆแล้วก็อยากจะประดับอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ยโซนนี้เลยโซนล็อกแรกเลยนี่ต้นที่เมียอยากได้เนี่ย
นี่ เออ
ต้นขาวๆเนี่ยอย่างสวย
ต้นขาวเนี่ย
ขาวๆต้นไม้เนี่ยนี่ ขาวๆแล้วก็นี่พวกไม้ด่าง
อ๋อ
เนี่ยที่แพงๆกันน่ะแพงๆแต่ก่อนเนี่ยตอนนี้เหลือต้นละ50มึงอิหมัมดอนซื้อมา
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่วะ
5,000 เขากะจะมาขาย
เออ
50,000 เนี่ยคนขอซื้อ 5,500 ไม่ขายเว้ย
ไม่ขายนะ
ไม่ขายเหลือ500ยังไม่มีใครเอาเลย
จันผามีไหมจันผา
จันผามีหน้าบ้านมึงมึงรู้จักต้นเดียวแหละ มึงปลูกหน้าบ้านมึงอันนี้กระบองเพชรแคนตัส
แคนตัสแคนตัส
แคนตัสเนี่ยจานลีชอบอันนี้ฝั่งนี้เป็นบัว
บัว
เฮ้ยมีครบนะกระถางไม่ได้มีร้านเดียวนะมีหลายร้านเลยอันนี้เป็นไม้ยืนต้นสบายๆ relax relax นี่
นี่
อันนี้ไม้ผลกันยอดไม้ยืนต้นไม้ดอกไม้ประดับมีต้นอะไรบ้างมึงลองดูดิเนี่ยอะโวคาโดพุทราราชาขนุนแดงสุริยามยงชิดทูลเกล้าทับทิมแดงมารวยหุยเป็นสิบเหมือนกันนะทุเรียนหมอนทองคือเขาอะโชว์ไว้เนี่ยโชว์ไว้แค่ประมาณต้นหนึ่งแต่ว่าจริงๆถ้าเอา10
เออเยอะนะ
20 ต้นมีหมด
เขามีอยู่ในสต็อกอยู่
มีอยู่ในสต็อกนี่มะเดื่อยักษ์มาเลแก้วมังกรมาดัน1,200นี่มาดัน1,200เฮ้ยอะไรต้นอะไรวะถ้ามันแพงจังวะเนี่ยอ๋อเบาใต้250ถ้ามีเวลาเดิน
เออ
happy เลยนะเย็นๆไปดูกันไปดูกันลงได้เขาบอกไม้ใหญ่โซน2ไปดูกัน
อุ้ยนู่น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  ได้เคยขับรถเข้าไทยนี่หว่า
มึงจะไม่ยันจะได้ไม่ต้องลงในร้อนนี่
นี่โซนสองนี่
นี่โซน2โซน2 นี่ต้นไม้สวนไม้นานาชาติมะกอก
เออ
olive นี่ไงต้นละ500,000ไอ้เฮด
เนี่ยนะ
มะกอก olive เนี่ยที่ดาราเอาไปนี่สนทะเลงิ้วชมพู
มันเป็นมะกอกที่กินได้จริงวะ
องุ่นบราซิล เป็นมะกอกที่เขาเอามาทำช่อมะกอกอ่ะ
แล้วมันกินได้ปะล่ะ
ถ้าใคร มันไม่ออกลูกอะดิไม่รู้อ่ะถ้าใครมีความรู้บอกมาได้นะนี่ไง
นี่อะไรนี่ต้นนี้สวย
อย่างต้นเนี่ยนี่แหละมะกอก olive
เนี่ยนะ
เนี่ย
ทำไมมันทรงไม่เหมือนกันต้นเนี่ย
ก็แล้วแต่แต่งดิ
อันนี้มันแบบเหมือนคนตั้งท้องอ่ะ
เหมือนโสมเลยนะเหมือนโสม เหมือนต้นโสม
เออ
ต้นโสมนี่
นี่ฝั่งเนี้ยดูฝั่งนี้ดิ
มะกอก olive อันนี้คือต้นที่ high class ขึ้นมาหน่อยนี่ยีบางยีถ้าบอกว่าต้นไหนเป็นอะไรนี่ยีบอกได้เลยนะฉันไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่หรอก
เออ
นี่เดี๋ยวถามเลยดีกว่าถามเลยอันนี้ไซจีนต้นเท่าไหร่เนี่ยพอดีบอสเขาสั่งมาว่าจะดูต้นไซจีนต้นอะไรพวกเนี้ย
ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยว
อันนี้ต้นเท่าไหร่เนี่ย มาดูเฉยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรถามเฉยๆไม่ต้องเรียกใครก็ได้จ้ะ รู้ป่ะต้นเท่าไหร่เนี่ย
400,000บอก
อ๋อ400,000นะโอ้ยเขาให้เงินมา500,000ไอ้ต้นมะกอกอันไหนอะ
ต้นมะกอกจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ
อ๋อ
อ๋อครับ
โอลิฟ
ต้นใหญ่ก็อยู่ฝั่งตรงโน้น
ต้นใหญ่ต้นเท่าไหร่
ครับ
350,000ขึ้นนะคะ
อ๋อ350,000 สูงสุดประมาณเท่าไหร่
อ๋อครับ
จะมี450,000
เป็นล้านมีไหม้ที่เนี่ย
โอ
มีจ้ะ
ต้นไหนเป็นล้านจ๊ะ
อ๋อ
ดูก่อนค่ะ
เข้าไปดูเป็นล้านหน่อยเดี๋ยวบอสเขาสั่งมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้นี่350,000นี่ไซจีนนะโอ้โหสวยไอเฮด
โอ้ยมีต้นเป็นล้านด้วย
350,000 ไหนต้นเป็นล้านพาไปหน่อยได้ไหม
เนี่ยนะ 1.2 ล้าน
อันนี้ 1,200,000ไอเฮดเนี่ย 1,200,000 ถ้าเด็ดทีนึงนี่เท่าไหร่18,000ถ้าใบร่วงอันนึง18,000เอาไปดู
โอ้
olive ก่อนอันนี้เท่าไหร่นะ
ล้านนึง
ล้านหนึ่งไปดูล้านก่อนแล้วเดี๋ยวมาดู1,200,000ไอเฮดมึงอย่าไปถุยน้ำลายใส่ร้าน
เนี่ยนะราคาเป็นล้าน
โอ้ยนี่หายไปนี่ยุ่งเลยแล้วเขาไม่กลัวหายมั้งไงวะ
ใครจะมาเอา
นี่ต้นเนี่ย1 ล้านบาท
เนี่ย
1 ล้านบาทอันเนี้ยเมืองนอกเขาเล่นกันนี่ไซจีนต้นงิ้วต้นไซจีน
โอ้ยนี่มีรถยกมาแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ 3-4 แสนครับ
เนี่ยต้นนี้แหละ1.2 ล้าน
ต้นนี้ 1,200,000เดี๋ยวกูลงไปดูข้างในดีไว้
เดี๋ยวลองไปดูดิ
มึงจะลงวะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวถ่ายข้างในให้
ลงไปดูหน่อย มึงถ่ายข้างในก็ได้ โอ้ยต้นนี้1.2 ล้านไอ้เฮ็ด เขาเรียกว่าเป็นมะกอก olive มะกอก olive ที่เอาไปเอาช่อมาทำเป็นใบมันอะโอลิมปิกอะช่อมะกอกอะนี่แหละมะกอกนี่แหละถ้าเด็ดใบหนึ่งประมาณ700เฮ้ยฟอร์มมันคงจะสวยตามรูปถ้าใครมีความรู้ชี้แจงมาได้เลยนะขออนุญาตถ่ายนิดนึงได้ไหมจ๊ะ
อ๋อ
ได้จ้า
จะตามหาต้นไม้ต้นละ1.2 ล้านต้นละล้านปะจ๊ะ
ถ้าที่อื่นก็น่าจะล้านกว่าอยู่แต่เราขายอยู่850,000
นี่เฮดที่นี่ถูกกว่าเว้ยตลาดไก่คู่ขออนุญาตถ่ายนะจ๊ะ
ต้นโน้น1.2 ล้าน
ต้นใหญ่เลยใช่ไหมจ๊ะ
นู่นต้นละ 1.2 ล้านต้นใหญ่นู่น
เออต้นใหญ่นู่น1.2 ล้านอันนี้850,000 ที่จับเนี่ย850,000 เขาบอก
เออ แต่ถ้าที่อื่นขายอะ
ถ้าที่อื่นไม่รู้
น่าจะล้านอัพอยู่
ล้านอัพ
อันนี้เป็นมะกอกมาจากไหนจ๊ะเนี่ย
อันนี้มาจากสเปนค่ะ
อ๋อแล้วปลูก
อ๋อ
ในไทยขึ้นเหรอครับ
ได้นะ
อ๋อแล้ววิธีการดูแลมันยากไหมครับ รดน้ำปกติ
ไม่เคยชอบน้ำ
อ๋อ
อ๋อไม่ชอบน้ำเฮ้ยคุ้มไหมเฮด1.2 ล้านอยู่ได้เป็น100 ปีขออนุญาตจับนะนิดนึงนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
นี่ยีบอกจับได้แต่ว่ามึงอย่าแคะ หลุด ไอ้เฮ็ดปะ
เฮ้ย เฮ้ยเพี่ของมันยังไง
ไม่ได้ตั้งใจ
อ่ะไอ้นี่
มันหลุดติดมือมาอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่
สะเก็ดนี้ประมาณ50
เฮ้ยถ้าเป็นไม้กฤษณามีค่านะเว้ย
เออใช่ไหมโอ้โห1.2 ล้าน
เออเนี่ยตอนนี้1.2 ล้าน
โอ้ยฟอร์มมันคงสวยอันนี้มันเหมือนกับใกล้จะโตแล้วเนี่ย
เนี่ย1.2 ล้าน
1.2 ล้านถ้าไปอยู่ที่อื่นไปทำฟอร์มใหม่ไปอะไรใหม่อ่ะก็มีสูงกว่านี้เพราะว่าตรงเนี้ยมันคือราคาส่งเฮ้ยแต่มันมีเรื่องราวอ่ะข้างในมันเหมือนที่อยู่ที่
เออนะ
วิ่ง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  เนี่ยข้างในตรงกลางเนี่ยพอยิ่งใหญ่โพมันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้น
ให้มันสวยนะ
บ้านหลังนึงอ่ะถ้าเอาสองต้นนั้นมารวมกันก็บ้านเดียว
ไม่ใช่มันเหมือนไม้ไอ้พวกที่ไปอยู่ในตามสวนสนุกอะไอ้ที่มันทำเป็นปูนไม้เออแต่อันนี้มันของจริงเลย
เรียนแบบใช่ป่ะ ก็เรียนแบบ เออเนี่ยของจริงในไม้
เออ
เนี่ยสะเก็ดต้น1.2 ล้าน
เอออันนี้กิยามะเลยเว้ย
เดี๋ยวเอาคืนไปดิไม่ได้ตั้งใจแกะ มันหลุดมาตะกี้ไปจับอ่ะที่นี่มันมีหลายซอยเว้ยมีซอยพวกปุ๋ยพวกยาพวกอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ต้นไม้ที่จริงอ่ะนี่ยีคิดไว้ในใจได้เลยว่าอยากจะปลูกต้นอะไรมาดูที่เนี่ยมีหมดแล้วก็ถนนเส้นเนี่ยรังสิตตั้งแต่คลอง12เป็นต้นไปคลอง11เป็นต้นไปเนี่ยมีต้นไม้แบบเนี้ยทั้งเส้นเลยมะม่วงมีทุกพันธุ์เชื่อฉันได้ฉันเคยมาซื้อเลยมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงอะไรที่แบบโบราณโบราณอกร่องอะไรพวกเนี้ยมีหมด
เฮ้ยมีเซเว่นเว้ย
เออเซเว่นมีดิเซเว่นมีดิอ่ะ
เซเว่นมีด้วย เออถ้าหิวนี่ก็
หิวได้หิวก็มีไก่ทอดไก่ทอดอิสลามก็มีตรงนี้มีต้นไม้ไก่คู่นี่ช้อปปิ้งแบบว่าไม่ลงเลยนะเดี๋ยวเราไปซื้อโหระพาที่คู
มีปะ